สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่ตำบลบ้านกล้วยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับมาติดตามผลงานสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับที่แปลงนาของใครนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันจากเจ้าของกันนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับวันนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่หมู่สิบตำบลบ้านกล้วยครับอำเภอเมืองสุโขทัยครับ
ครับเจ้าของแปลงนาชื่ออะไรครับ
คือชาวลิตแสงสีครับ
ชาวลิตนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าปัญหาในแปลงนาของพี่ที่พี่ประสบอยู่มีอะไรบ้างครับ
ข้าวดีดข้าวห่างครับ
เยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะเลยนะครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
อืมเยอะมาก
แล้วพี่เอาตองแปดมาย่อยเนี่ยพี่มีวิธีการทำยังไง
ก็เอาน้ำเข้าแล้วก็ ปั่นนา
ครับ
ปั่นนาแล้วก็เอาตัวเนี้ยตองแปดเนี่ยฉีด
ครับผม
ฉีดแล้วก็ ทิ้งไว้สักหนึ่งคืนแล้วก็รวนลุกขึ้นมาย่ำครับ
เอารถไถเล็กเนาะ
รถไถเล็กมาย่ำ
ครับรถไถเล็กมาย่ำแล้วการเปลี่ยนแปลงครับพี่หลังจากที่พี่ย่ำ
ย่ำฟางมันลอยแล้วก็ไอ้เม็ดข้าวดีด เริ่มลอยครับ
ครับผมแล้วพี่ได้ลงบี้ดูไหมว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง
อ่าเป็นเป็นน้ำนมครับมันเป็นนม
เป็นน้ำนมนะ ครับ แล้วก็ฟางก็เปื่อยดีเนาะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วเรื่องดินล่ะพี่
หมักไว้กี่วันนะคะ
เรื่องดินก็ ดินนุ่มมากกว่าเดิมครับดิน
อืมแล้วก็พี่หว่านข้าวไปเมื่อเช้า
อืม
ใช่ครับ
พี่หมักทั้งหมดกี่วันครับ
หมักทั้งหมดประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์นะครับหว่านข้าวไปเมื่อเช้าก็คือความเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่พี่บอกนะครับคือฟางเปื่อยดีนะครับแล้วก็เมล็ดข้าวดีดเนี่ยหยิบสัมผัสดูว่ามันเป็นน้ำนมข้างในนะครับอันนี้ก็มาดูแปลงนานะครับว่าดินเราเนียนอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ดินนุ่มดินเนียนเลยเนาะ
ครับ
ใช่หลัง เมื่อก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้ครับเมื่อก่อนมันดินจะแข็งกระด้างกระด้างครับ
อืมคือเวลาย่ำมันจะเป็นก้อนนะ
อืม
ใช่ครับ
คือความแตกต่างนะคะทุกคน
ครับ
ยิ่งครับ
หลังจากที่ใช้แล้วก็จะมีความแตกต่างมากเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ดินดีเนียนละเอียดเลย
ก็คือถามเจ้าของนาได้เลยครับคือว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่เบื้องต้นที่เราเห็นเนี่ยที่เจ้าของนาสัมผัสได้เนี่ย คือต้องให้เจ้าของนาเล่าครับอันนี้คือว่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ดินจะนุ่มขึ้นเยอะ
พอใจไหมคะพี่ พอใจในผลงานไหมคะ
อ่าเบื้องต้นเราพอใจดูครับเดี๋ยวเรารอดูผลงานอีกที
อืม
เอ่อเรื่องข้าวดีดก็ต้องหลังเดือนนะครับเดี๋ยวเรามาตามดูผลงานกัน
เดี๋ยวเรามาติดตามผลงาน
ตอนนี้แค่ฟางดินแล้วก็เมล็ดแกบนะครับที่ลอยให้เราเห็นแล้วก็สัมผัสได้
อ่าครับ
คือแปลงนี้ข้าวดีดเยอะมาก
ครับ
เยอะครับเยอะจริงครับ
เมื่อ รอบที่ผ่านมาเนี่ยพี่เกี่ยวไป หน้ากี่ไร่คะ
ยี่สิบสองไร่ครับ
ได้เท่าไหร่
ได้สิบสองเกวียน
แค่สิบสองเกียนเอง ที่เหลือคือข้าวดีด
ข้าวดิบล้วนๆครับ
ข้าวดีดล้วนๆเลย ล้มทับข้าวด้วย
ใช่ครับ
ก็ทำให้ผลผลิตเสียหายเนาะ
ใช่
อีกหนึ่งผลงานนะคะ ทุกคนคู่หูตองแปดวันนี้มาช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดนะคะ ที่บ้านกล้วยเมืองสุโขทัยนะคะ ทุกคนท่านใดมีปัญหาข้าวดีดนะคะ หรือหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะ ตอนนี้เผาฟางไม่ได้
ครับผม
เราก็มาย่อยให้เป็นปุ๋ยในนาเราเลยเนาะ
ครับ
ครบจบในขวดเดียวนะคะ ทุกคนคู่หูตองแปดขวดนี้เลยค่ะ